เตรียมมาสนุกตื่นเต้นกับ 33 ชั่วโมงประวัติศาสตร์แห่งความรื่นเริงนะคะ ในงาน Citibank Happiness Guarantee Weekend ค่ะสำหรับสมาชิก True Visions และสมาชิก Citibank ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ เพียงแค่มาลงทะเบียนคุณก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับกิจกรรมหลากหลายที่น่าสนใจค่ะช็อปกันให้เพลินนะคะ พร้อมรับส่วนลดต่างๆ จากกว่า 200 ร้านค้าและ Mini Expo นะคะ และร่วมสนุกกับกิจกรรมน่าสนใจทางเวิร์กช็อปของเรา และยังได้อิ่มอร่อยกับร้านค้าที่ร่วมรายการมากมายเลยค่ะ จากนั้นสนุกสนานกับคอนเสิร์ตสุดยอดศิลปินนะคะ เช่นโตศักดิ์สิทธิ์ นิโคลเทริโอ เจเจตริน และกลุ่มศิลปิน AF ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 29 มิถุนายนนะคะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ 1 กรกฎาคม 2550 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาที่สยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1588 ค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับวันประวัติศาสตร์ที่ทุกความสุขจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ที่เดียวเพื่อคุณค่ะ